กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอ้าวนี่คือช่วงใหม่ครับวันละเรื่องวันละเพลงครับผมแน่นอนฮะเราจะพาทุกท่านนะครับไปรับฟังบทเพลงสุดไพเราะจากศิลปินคนรุ่นใหม่และวันละเรื่องก็คือเอ๊ะเพลงนี้มันแต่งที่ไหนเนื้อเรื่องราวเป็นยังไงได้คุยกัน
ครับผมวิทยากรของเราวันนี้นะครับครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครูครับ
สวัสดี
สวัสดี
ผม
ครับ
ครับ
อ่ะ
มาแล้วช่วงใหม่
วันละเรื่องวันละเพลงแสดงว่าวัน
อ่า
ใช่
นี้ครูไก่เตรียมมาหนึ่งเพลงครูวันนี้เราเริ่มกันที่เพลงอะไรดี
ครับ เพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่ฟังแล้วไพเราะมากผมชอบที่สุดคือ
อืม ครับ
หนาวนี้พี่ห่วงใยขับร้องโดยน้องโบ๊ทปัชญาเพลงเอกของเราเองเนื้อหาเนี่ยเป็นเพลงที่ผู้ชาย
อืม
ลำพึงลำพันคิดถึงแฟนหาเงินเพื่อจะเข้าไปสู่ขอ
อืม
แฟน
อืมสัญญากันไว้ก่อนก่อน่
เนี่ยเนื้อหา ใช
ก่อนจะเดินทางเข้าเข้ากรุงเข้าเมืองหลวง
สัญญากันไว้ ต้นฉบับใครแต่งไว้ก่อนรู้ไหม
ใครฮะ
พี่พี่โน้ตเชิญยิ้มเหรอ
ถูกต้องถูกต้องแล้วครับเพลงนี้คือต้นแบบคือเคียวเกี่ยวใจคำร้องโดยผู้หญิงใช่ไหม
อ๋อผู้หญิงร้อง
หนา
เออ
วแล้วพี่จ๋า
อ่าใช่เลย
สัญญิงสัญญาเนี่ย
นี่แหละแล้วต่อมาน้องโบ๊ทเนี่ยก็ไปขออาโนตว่าเอาเพลงนี้มาแต่งต่อเป็นของฝ่ายชายได้ไหม
โอ้เพลงแก้
เพลงแก้
ครับ
ชื่อเพลงเนี่ย บุคคลสำคัญที่ตั้งชื่อให้ศิลปินแห่งชาติทางด้านดนตรีลูกทุ่งหมาดหมาดคุณครูสลาคุณวุฒิ
ตั้งชื่อเพลงให้
ตั้งชื่อเพลงนี้ให้
นะแล้วหนาวนี้
หนาวนี้พี่ห่วงใย ดนตรีของเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งแท้บรรยากาศท้องนาพี่นึกถึงอะไร
เออ วัวควาย
เออแล้วจะต้องมีเสียงอะไรแว่วมา
คลุย
เออเนี่ยโบ๊ทเขาเป่าขลุ่ยเองแล้วก็มีขลุ่ยแทรกเข้าไปแล้วฟังปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงหน้าเกี่ยวข้าวพี่นึกออกไหมข้าวกำลังเต็มท้องทุ่งแล้วลมมาเป็นไงลม
อืม ข้าวเป็นคลื่นเลยเออ
คลื่นคลื่นคลื่นแล้วก็พระอาทิตย์กำลังตกดินเป็นไง
ตกดิน
ตะวันอ้อมข้าวเขาเรียก
เออ
แล้วมันก็จะเหงาเหงา
เออ
แล้วยังคิดถึง
คนรักอีก
คนรักอีก
มันเหงาซ้อนเหงาเลยนะ
มันเหงาซ้อนเหงาเข้าไปอีกแล้วบรรยาย
เหงาจากบ้านจากคนรัก
ลำพึงลำพันถึงความรักอีก
แหม่พูดซะอยากฟังน้องโบ๊ทร้องแล้ว
ใช่
ใช่
อ้าวนี่คือเรื่องราวกับบทเพลงนี้นะครับไปฟังฮะ หนาวนี้พี่ห่วงใยครับจากคอนเสิร์ตเพลงเอกแฟนมิตรครั้งที่สองขับร้องโดยน้องโบ๊ทปัชญาครับเชิญครับ
หนาวแล้วหรือแก้วตา ไม่ลืมสัญญา ที่เคยให้ไว้ หนาวนี้พี่ห่วงใย น้องอย่าได้หวั่นใจที่จะรอ น้องคอยพี่อีกนิด เรื่องงานพี่ติด ชีวิตเริ่มท้อ ขอเก็บเงินไว้ให้พอได้ดังใจก็ จะกลับไปขอพุ่มพวง ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่วง ขอ ส่งใจจากเมืองหลวง ส่งถึงพุ่มพวงดวงใจพี่คนเดียว ท้องฟ้าที่คู่ดาว ท้องนา ต้นข้าว คงชูช่อเขียว เหมือนรักเราที่กลมเกลียว เห็นเดือนดวงเสียวมันเขียวคอยเกี่ยวใจ ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่วง ขอส่งใจ จากเมืองหลวง ส่งถึงพุ่มพวงดวงใจพี่คนเดียว ท้องฟ้าที่คู่ดาวท้องนา ต้นข้าว คงชูช่อเขียว เหมือนรักเราที่กลมเกลียวเห็นเดือนดวงเสียวเหมือนเขียวคอยเกี่ยวใจ
โอ้อย่างครูไก่ว่านะ
ครับ
เสียงขลุ่ยพิ้วมาจริงนะ
ขลุ่ยเนี่ยมันทำมันเป็นเครื่องเป่าที่ใช้ลม
อืม
แล้วบรรยากาศนึกถึงบ้านนอกเราที่เวลาลมหนาวมาเนี่ยเสียงขลุ่ยเนี่ยมันจะมาแว่ว
พัดมาเนาะ
ลอย
มา
มันลอยตามลม
ใช่มันจะลอยตามลมมาแว่วแว่วมา
เออ
เออเอาดีเดี๋ยวข้างหน้าครู
อ้าว เออ
มาอีก
เอามาอีกนะ
ผมไม่ยอมเพราะว่า
เพราะว่าผมกับพี่เท่งเนี่ยพลาดโอกาสไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ต
ผมนั่งตั้งแต่วันซ้อมใหญ่จนถึงวันเล่นจริง
โอ้เขา
เหรอ
ใช่
บอกว่าเห็นมีอีกหลากหลายบทเพลงซึ่งไพเราะแล้วก็มีเรื่องราวมาฝากกันด้วย
นี่ ถูกต้องถูกต้องครับได้ความรู้ด้วย
อ่ะ วันละเรื่องวันละเพลงนี่คือช่วงใหม่ของเรา
ครับ ครับ
ครับ
หมดทั้งมวลจะนำเพลงเพราะมาคุยกับท่านให้ท่านให้ท่านได้ฟังแล้วก็ที่มาที่ไปของเพลงนี้ครับอ้าววันนี้ครับต้องขอกราบขอบคุณครับครูไก่ด็อกเตอร์สุรัตน์จงดาครับผม
อืม อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ไก่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ครูครับ
สัปดาห์หน้ามาดูว่าครูไก่จะพาเพลงอะไรมาพวกเราฟังกัน
ครับผม
ได้เลย
ครับผมสัปดาห์หน้าครับผมนะเจอเจอกันทุกวันอาทิตย์ตะวันโด่งสิบโมงตรงกับคุณพระช่วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ